ครับก็สวัสดีนะฮะ คลิปนี้นะผมจะมาอธิบายนะว่าการ Rebalance นะครับกับการ Holding มีความแตกต่างแล้วก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันยังไงนะก่อนอื่นนะครับก่อนเริ่มคลิปก็ต้องบอกกันว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลเยอะๆนะก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับผม โอเค เริ่มดูที่กราฟก่อนนะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะก็จะเห็นได้ว่ามันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสงครามของรัสเซียนะครับที่ส่งผลกระทบนะต่อราคาหุ้นต่างๆด้วยนะก็ลามมาถึงคริปโตนะก็จะเห็นว่าราคาช่วงนี้ก็จะมีช่วงที่ผีเข้าผีออกนะครับเดี๋ยวโดดขึ้นเดี๋ยวโดดลงนะแล้วก็ เป็นเรื่องปกติของคริปโตที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับตามกระแสของเศรษฐกิจโลกด้วยนะ ทีนี้อยากจะกลับไปย้อนดูว่าปีที่แล้วนะว่าตัวราคาของ Bitcoin เนี่ยนะครับถ้าราคามันอยู่ราคาเนี้ย การ Holding เนี่ยกับการ Rebalance เนี่ย Rebalance ได้เปรียบกว่า Holding เยอะไหมแล้วก็ได้เปรียบแค่ไหนแล้วมีจุดไหนบ้างที่ Rebalance เนี่ยเสียเปรียบ Holding บ้างนะย้อนกลับไปดูกราฟก่อน นะ ย้อนกลับไปปีที่แล้วราคาใกล้ๆกับ 37,000 38,000 น่าจะเป็นโซนตรงนี้ ครับ 37,000ประมาณวันที่4นะครับประมาณวันที่4กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะงั้นเราไป เช็ค P&L กันนะ วันที่4กุมภาถึงวันที่23กุมภาพันธ์2022นะครับ ปรากฏว่า พอร์ตเนี้ยที่ผมทำ rebalance เนี่ยผมใช้ Bitcoin กับดอลลาร์เนี่ยจับคู่กันนะครับนั่นหมายความว่าการ rebalance คือถ้าวันไหนที่ Bitcoin มันตกนะเราก็จะดึงดอลลาร์เนี่ยไปช้อนซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นเราก็จะมีเหรียญ Bitcoin เพิ่มขึ้นวันไหนที่ Bitcoin มันขึ้นมันก็จะเอาเหรียญที่เก็บเอาไว้เนี่ยไปขายออกนะครับแล้วก็เอาเงินกำไรเนี่ยไปวางฝั่งดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้การ rebalance เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันบอกว่าโตมาประมาณ 9% นะครับ 9.66% ในขณะเดียวกันนะครับการ Holding นะครับได้กำไรมาเพียง 1.54% นะ เห็นได้ว่าตัว Rebalance เนี่ยจะกำไรเยอะกว่านะครับและจริงๆเนี่ยการ Rebalance เขากำไรมาตั้งแต่ราคาต่ำกว่านี้ละนะครับอย่างเช่น ตอนการ Holding อ่ะลบไป 6.9% นะครับแต่การ Rebalance กลับมีกำไรมา 4% นะครับนั่นหมายความว่าหลักการ Rebalance เนี่ยนะครับไม่ต้องให้ราคากลับมาที่เดิมก็ได้นะครับนะแต่ อาจจะต้องยืดระยะเวลาไปในกรณีที่กราฟลงหนักๆนะครับมันก็ต้องยืดเวลาไปในการที่จะไปเจอกำไรเนี่ยก็ยืดออกไปอีกนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะกำไรนะครับหรือเจอกำไรเนี่ยก่อนเจอราคาเดิมได้อยู่แล้วนะครับตามหลักการนะ นั้น การ rebalance เนี่ยมันเป็นการเอาเงินที่ เหมือนการโฮเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าแบ่งเงินเนี่ยนะครับที่เราจะไปซื้อสินทรัพย์แบบ 100% เนี่ยเราไปซื้อแค่ 50% อีก 50% เราถือเป็นเงิน fiat หรือเงิน stable นะครับที่ เป็นเงินที่มันไม่ค่อยขยับอ่ะเช่นเงินบาทเงินดอลลาร์เงินอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ผมใช้เป็นเงิน USDT นะครับก็เปรียบเทียบเท่ากับราคาเงินดอลลาร์นั่นเองนะ ทีนี้นะครับเราเห็นได้ว่าวันที่22เดือน1นะครับ22เดือน1 2022นะครับผมให้ดูตรงนี้ นะราคาประมาณนี้นะครับ22เดือน1เดี๋ยวนะ อ๋อน่าจะประมาณนี้22อยู่นี่แท่งนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 34,000 35,000โดยประมาณนะครับเนี่ย22ราคามันตกนะครับนะการ Holding เนี่ยก็จะขาดทุนไปนะครับประมาณ 6% นะครับ 6% อย่างที่เห็นกันนะครับ แต่ rebalance ซัดกำไรไป 4% กว่าๆนะทีนี้ข้อได้เปรียบนะครับของการ rebalance คือมันชอบกราฟที่มันมีความผันผวนสูงนะครับซึ่งผมว่า Bitcoin มันก็น่าจะตอบโจทย์ทำให้ตัดสินใจจับ rebalance Bitcoin วันนั้นเลยนะครับ ก็เห็นได้ว่าวันที่มันสีแดงเนี่ยคือวันที่เราได้เก็บของนะครับได้เอาเงินดอลลาร์ลงไปซื้อเหรียญเพิ่มนะวันที่มันขึ้นมานะครับเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือวันที่เราเอามาขายออกนะครับมันก็จะเกิดเขียวแดงเขียวแดงเนี้ยไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่า มันมีความผันผวนค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวกำไร profit ผมเนี่ยนะครับไอช่วงวันที่ผ่านมา1ปีเนี่ย กำไรอยู่ที่ 7,353 ดอลลาร์นี่เรามาดูกันว่าการ rebalance เนี่ยมันสร้างข้อได้เปรียบตรงนี้แตกต่างจากการ holding ยังไงนะ ก็คือตัว 7,353 ดอลลาร์เนี่ยนะครับคิดเป็นกำไรเบ็ดเสร็จแล้วไอ้ 9% เนี่ยนะครับจากที่ลงทุนไป ก็เอาตรงนี้ไปหาร 2 เพื่อที่จะทราบว่าเราได้ส่วนเกินที่เป็นเงินดอลลาร์ไปใช้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่คำตอบก็คือ 3,676 ดอลลาร์ที่เป็นเงินกำไรจากดอลลาร์ที่ผมวางเอาไว้นะครับในการ rebalance แล้วก็ ถ้าเอาไปแปลบิตคอยอีกครึ่งนึงเนี่ยต้องเป็นบิตคอยที่เพิ่มขึ้นมาก็เอาราคาเนี้ยมูลค่าเนี้ยนะครับตั้งหารด้วย ราคาของบิตคอยผมให้ 38,000 เลย ก็จะได้ Bitcoin เพิ่มขึ้นมาประมาณ 0.0967 นะครับ Bitcoin นั่นหมายความว่าถ้าผม Holding นะผมก็คงจะมี Bitcoin เท่าเดิม สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็แค่มูลค่าเท่านั้นเอง แต่การ rebalance นะครับมันเป็นไปได้มากกว่านั้นก็คือ ระหว่างทางเนี่ยนะผมจะซื้อขายเนี่ยทำให้ วันหนึ่งเนี่ยนะผมจะได้ Bitcoin เพิ่มขึ้นมาฟรีๆเลย แล้วก็จะได้เงินที่เป็นกำไรที่เป็นดอลลาร์เพิ่มขึ้นด้วย พูดง่ายคือเพิ่มขึ้นทั้งคู่นะครับ หมายความว่ามันมีเพิ่มทั้ง Bitcoin มีเพิ่มทั้งดอลลาร์เพิ่มทั้งมูลค่านะครับ3อย่างเลยนะแต่ถ้าเป็นการ holding ก็อย่างที่บอกเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็แค่มูลค่าเท่านั้นนะส่วน Bitcoin มีเท่าเดิม นะแต่มันมีช่วงหนึ่งนะครับเราจะบอกว่า rebalance มันดีกว่าโฮเลยก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะมันมีจุดที่ rebalance แพ้โฮด้วยก็คือช่วงที่ราคามันขึ้นไป peak ๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้ การ holding เนี่ยกำไรเขาจะ 71% นะครับแต่การ rebalance เนี่ยจะมีกำไรอยู่ 40% นะครับแต่ในมุมมองเรื่องของผมเองในมุมส่วนตัวนะผมมองว่าการที่มันขึ้นเนี่ยให้เราขายบิตคอยน์ออกไปอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทำอยู่แล้วในตัวผมเองนะครับอันนี้อาจจะมีความคิดเห็นท่านอื่นที่แตกต่างออกไปนะ ผมมองว่ามันควรขายออกไปนะครับเพราะการขายกำไรออกไปเนี่ยมันเป็นการกักเก็บกำไรไว้ก่อนเพื่อรอวันที่ราคาตลาดมันย่อตัวหรือ rebound หรือลงมาเลยเนี่ยจะได้กำไรตรงนั้นเนี่ยครับกลับมาซื้อใหม่นะครับ นะฉะนั้นต่อให้มันขึ้นไปเยอะๆแล้วมันกลับมาเจอราคาเดิมมันก็ยังเป็นกำไรอยู่ดีนะครับยังเหลือกำไรเบ็ดเสร็จแล้วก็ได้บิตคอยน์ที่เพิ่มขึ้นด้วยอยู่แล้วนะแต่ถ้าเรา holding นะมันขึ้นไปเยอะๆเราไม่ได้ขายเลยเราเก็บอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่ได้มีกำไรไปพักเอาไว้เวลามันลงมาเราก็มูลค่าลดลงเราก็จะไม่มีบิตคอยน์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่อันนี้มันเป็นการ เก็บกำไรกักเก็บกำไรไว้ฝั่งดอลลาร์ไว้แล้วนะเพื่อรอวันที่ตลาดลงกลับมาช้อนใหม่แต่ถ้ามันขึ้นอย่างเดียวเลยแล้วขึ้นไปอยู่บนยอดดอยวันดีคืนดีไม่กลับมาเลยไม่ลงมาเลยไม่ย่อเลยอยู่อย่างนั้นค้างอย่างนั้นตลอดเนี่ยการ holding เขาก็น่าจะได้เปรียบแต่ผมว่ายังไม่มีตลาดแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับนะงั้นเราก็จะเห็นว่ามันมีดีเสียแตกต่างกันแต่ทำไมผมถึงไม่โฮล่ะทำไมหันมาเป็นการ rebalance ยาวๆอย่างนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับผมไม่ได้โฟกัสกำไรนะครับนะแล้วก็ผมสองเนี่ยผมไม่ได้ ไป fix ว่า จะต้องรวยนะครับจากรวยเร็วให้มันรวยเร็วจากการทำ rebalance อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ไปมองเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักก่อนนะครับอ่ะสิ่งที่ตัดสินใจมา rebalance แทน holding นะครับเมื่อก่อนก็เป็นโฮมาก่อนอยู่แล้วนะแต่วันนี้ rebalance หนึ่งนะครับผมต้องการลดความเสี่ยงนะครับผมไม่อยากไปเจออะไรที่มันแบบผันผวนแล้วก็มานั่ง panic หรือ FOMO เรื่อยๆนะครับปล่อยให้มันแบบเป็นธรรมชาติทำยังไงให้เราไม่ไปยุ่งกับพอร์ตนะครับนะก็คือ rebalance เนี่ยผมใช้ bot นะครับ bot มันก็จะทำการซื้อกับขายให้ผมก็ไม่ต้องไปนั่ง panic ว่าราคาร่วงแล้วต้องมานั่งตกใจอะไรไม่มีแล้วอารมณ์นั้นหายไปแล้วนะครับตั้งแต่ rebalance มันเป็นการยินดีด้วยซ้ำที่ตลาดลงนะครับงั้น ผมมองในเรื่องของความเสี่ยงก่อนเลยนะครับ ข้อ2นะครับผมก็จะมองในเรื่องของ ความมั่นคงนะครับ ความมั่นคงก็คือ วันที่ตลาดมันเปลี่ยนแปลงหนักๆเนี่ยนะครับ การ rebalance เนี่ยมันจะค่อนข้างขาดทุนน้อยกว่านะครับ มันทำให้ผมเนี่ยเหลือเงินเยอะ พูดง่ายพูดเหมือนว่ามันเป็นสภาพคล่องที่ดีก็ได้นะครับ คือผมถือสินทรัพย์ 50% ไง พอตลาดมันลงหนักๆเนี่ยผมก็จะขาดทุนน้อยกว่าคนที่ถือแบบ holding ก็คือการถือทรัพย์แบบ 100% นะครับเขาจะขาดทุนเยอะกว่าผมอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าตลาดลงหนักๆ อยู่ดีวันดีคืนดีเนี่ยนะครับ ผมต้องการใช้เงินจำนวนหนึ่ง ผมไม่ต้องขายบิตคอยน์เลยฮะ ผมสามารถดึงเงินดอลลาร์ที่ rebalance อยู่เนี่ยไปใช้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วหยุดการ rebalance ไว้สักพักหนึ่งก่อน เอาดอลลาร์ไปใช้ก่อน พอได้เงินกลับมาค่อยมาเริ่ม rebalance ใหม่ก็ได้ นะในขณะเดียวกันถ้าคนที่ holding เนี่ยนะพอตลาดมันลงเนี่ยทำไงฮะเขาก็ต้องขายบิตคอยน์ออกไป แล้วเอาเงินไปใช้ก่อนเผอิญว่าไอตอนที่กลับเข้ามาเนี่ยถ้าราคามันขึ้นเนี่ยคุณก็จะเสียโอกาสไปด้วย เพราะว่าคุณได้ยอมขายขาดทุนออกไปแล้ว ได้ขายบิตคอยน์ออกไปแล้ว มันมีข้อแตกต่างนี้อยู่ด้วยนะนั้น ผมพยายามที่จะไม่อยากขายบิตคอยน์ออกไปเวลามีเรื่องฉุกเฉินเลยนะก็ถ้า rebalance มันตอบโจทย์ดึงดอลลาร์ไปใช้ก่อนได้สบายนะอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมให้ไปดูวิธีการนะครับนะ ว่า เวลาซื้อขายเนี่ยมันมีการซื้อขายยังไง แล้วออเดอร์มันออกยังไงบ้างนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้อยู่ในมือถือนะครับเดี๋ยวดูในมือถือแทนนะ ก็เข้าไปที่ Bitcoin นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับเลือก Order History นะครับ มันก็จะโชว์ว่า เวลาเราซื้อขายในกราฟคู่เงินเนี้ยมันเราไปซื้อราคาไหนขายราคาไหนนะครับ อันนี้ผมใช้บอทนะครับ มันก็จะมีความซื้อถี่ๆหน่อยตาม gap ของราคาที่เกิดขึ้น นะก็คือถ้าลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำการซื้อนะครับ มันขึ้นไปปุ๊บมันก็sell sell นะครับนะลงก็เก็บขึ้นก็ขายง่ายๆครับตาม gap อย่างเช่น gap ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับก็คือเก็บราคาประมาณ 36,000 ตรงนี้ นะไปขายที่ 37,000 ตรงนี้โดยประมาณนะครับ ก็จะมีการเก็บขายเก็บขายเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับนะทีนี้มันจะดีในช่วงของขาลงเนี่ยนะครับ เราได้เก็บคริปโตเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะมันจะมี buy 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 อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วพอมัน rebound ปุ๊บเราก็ค่อยเอาไปขายออกนะครับ แต่ถ้าเจอช่วง sideway หนักๆนะครับ sideway บ่อยๆก็ดีเลยนะครับ ก็ได้เก็บขายเก็บขายอย่างเช่น กรอบตรง อ่ะตรงนี้นะครับเนี่ยกรอบ sideway เนี่ยมันเกิด gap นะครับเราก็ลงไปเก็บมันเกิด gap เราก็ขึ้นเอาไปขาย เก็บขายเงี้ยไปเรื่อยมันเกิด cash flow อยู่แล้วนะครับเกิดส่วนต่างขึ้นมาอยู่แล้วนะเป็นเรื่องของตรงนี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เวลาบอทผมยิงออเดอร์มันก็จะทราบว่าเขาซื้อราคาไหนขายราคาไหน ซึ่งอันนี้ก็ทำตามกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้อยู่แล้วนะครับนะ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการ Rebalance นะครับกับการ Holding เนี่ยมันมีดีเสียแตกต่างกันยังไง แต่ถ้าเราโฟกัสกำไรอย่างแรกนะครับ Rebalance อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับกำไรแบบหวือหวาเลยเนี่ยนะมันก็เหมาะกับการ Holding แต่แน่นอนครับความเสี่ยงมันก็จะเข้ามาพอสมควรนะแล้วก็ถ้าเราจะพยายามรักษา นะเงินทุนเอาไว้นะครับ สร้าง สภาพคล่องกับพอร์ตให้นะครับ ก็ Rebalance อาจจะตอบโจทย์ได้นะครับ อันนี้ก็ จากคนที่ทำมานะครับ ก็มารีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับใครจะหยิบยกไปใช้เป็นความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ไม่ว่ากันนะครับ คลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนใครอยากได้คลิปแนวไหนอธิบายเพิ่มเติมด้านไหนเรื่องคริปโตนะครับก็รู้ด้านอื่นก็สามารถ request เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปอาจจะจัดให้ละนะครับในช่วงนี้เราก็มีเวลาว่างกลับมาทำคลิปแบบเต็มที่ละเรียบร้อยนะครับนะนั้นอาจจะได้เจอกันบ่อยๆ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ